ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนและภาคธุรกิจนั้นนำไปสู่การรัดเข็มขัดในการจับจ่ายใช้สอยนะคะทำให้บรรดาผู้ประกอบการต้องปรับลดอัตราการจ้างงานลง เนื่องจากต้นทุนที่สูงขึ้นทำให้ตัวเลขการว่างงานในปีนี้มีแนวโน้มจะสูงกว่าปีก่อน ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวจากผลกระทบทางการเมืองทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นต่อการใช้จ่าย และภาคธุรกิจยังไม่กล้าขยายการลงทุน ประกอบกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น จึงเป็นตัวแปรทำให้ผู้ประกอบการได้รับผลกำไรลดลง ดังนั้นภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยเช่นนี้ อาจทำให้ผู้ประกอบการบางรายที่แบกรับภาระไม่ไหวมีแนวโน้มที่จะบอกเลิกจ้างแรงงาน โดยคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมองว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจในปัจจุบันเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ประกอบการอาจต้องลดอัตราการจ้างแรงงานลง หากต้องแบกรับกับต้นทุนที่ไม่สอดรับกับรายได้ โดยประเมินว่าปีนี้อัตราการว่างงานพุ่งสูงขึ้นกว่าปีที่แล้ว จากเดิมอยู่ที่ร้อยละ 0.7 เพิ่มเป็นร้อยละ 1.5 ในปีนี้
ดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยอัตราการว่างงานของประเทศเนี่ยที่ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 0.7% เนี่ยนะครับคนอาจจะตกงานเพียงแค่ประมาณ 200,000 กว่าคนถึง 300,000 คนเนี่ยปีนี้อาจจะมีคนตกงานสะสมรวมกันเนี่ยนะครับทั้งปีอาจจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 คน ซึ่งอัตราการว่างงานก็อาจจะไปตกอยู่ที่ 1.3% ถึง 1.5% ได้นะครับ
โดยภาคอุตสาหกรรมประเภทสินค้าฟุ่มเฟือยหรือสินค้าที่ยังไม่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันจะได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกเนื่องจากประชาชนจะลดการใช้จ่ายในสินค้ากลุ่มนี้ก่อนจึงกลายเป็นผลกระทบลูกโซ่ไปยังภาคอุตสาหกรรมอื่นๆตามมา
อาจจะมีการที่ขอให้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน เดิมทำงาน 7 วัน อาจจะเหลือทำงาน 4 วัน 3 วันนะครับและอาจจะบางส่วนก็อาจจะได้ค่าจ้างแทนที่จะได้ 100% อาจจะเหลือ 75% เราเริ่มได้รับรายงานแบบนี้นะครับจากหอการค้าจังหวัดในบางจังหวัดนะครับที่เริ่มเกิดขึ้น จากการที่หอการค้าโพลได้ทำการสำรวจนักธุรกิจโดยเฉพาะยิ่ง SME เนี่ยนะครับทั่วประเทศเนี่ยเราพบว่า สถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะประคองตัวอยู่ได้ประมาณสัก 6 เดือน นั่นหมายความว่า เศรษฐกิจไม่มีสัญญาณของการฟื้นตัวในช่วงของเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมเนี่ยเราอาจจะเริ่มเห็นการปลดคนงานเก่า นะครับคนงานที่ทำงานอยู่เดิมเนี่ยอาจจะเริ่มถูกปลดเพราะว่าธุรกิจเนี่ยจะไม่สามารถที่จะประคองสถานการณ์ที่จะให้เงินเดือนแรงงานได้นะครับ
อย่างไรก็ตามปัญหาการเลิกจ้างแรงงานในขณะนี้ยังถือว่าเป็นปัญหาในระยะสั้นที่ยังไม่ส่งผลกระทบมากนัก ซึ่งหากในช่วงครึ่งปีหลังมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาวางนโยบายและเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที เชื่อว่าจะสามารถฟื้นความเชื่อมั่นของประชาชนและนักลงทุนได้เพื่อหวังให้เศรษฐกิจไทยกลับมาขยายตัวได้อีกครั้ง